แม่ชมเปิดคลิปน้องสายฟ้าน้องพายุซ้อมใหญ่ก่อนถึงวันแม่ชื่นใจกว่านี้ไม่มีอีกแล้ว บรรยากาศบ้านรังษีสิงห์พิพัฒน์ยังคงคึกคักครื้นเครงเหมือนเดิมไม่มีเปลี่ยนเลยล่ะค่ะ โดยเฉพาะอย่างยิ่งในช่วงเทศกาลหรือวันสำคัญด้วยแล้ว แฟนๆก็ต้องได้เห็นภาพของสองซุปตาร์ฝาแฝดสายฟ้าและพายุในโหมดที่ตื่นเต้นตลอดตลอดเลยล่ะค่ะ เช่นเดียวกันกับคลิปล่าสุดที่แม่ชมพู่ อารยา เอฮาเกตได้นำมาแชร์ลงบนอินสตาแกรม ซึ่งเผยให้เห็นถึงภาพบรรยากาศซ้อมใหญ่ของสายฟ้าและพายุก่อนถึงวันที่ สิบสอง สิงหาหรือวันแม่แห่งชาติ ขณะที่เดินเรียงแถวมาหาคุณแม่สุดที่รัก พร้อมทั้งยื่นมาลัยดอกมะลิสัญลักษณ์วันแม่ให้เป็นของขวัญ นี่ขนาดแค่รอบซ้อมซุปตาฝาแฝดสายฟ้าพายุยังเล่นใหญ่จัดเต็มเอาใจแม่ชมขนาดนี้ เห็นที่วันจริงแฟนๆบ้านรังษีสิงห์พิพัฒน์ก็คงจะได้ยิ้มแก้มปิให้กับความน่ารักน่าเอ็นดูของสองหนูน้อยนี้แน่นอนเลยล่ะค่ะ เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆอย่าลืมกดติดตามค่ะ